เออไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหทุเรศมากมาก
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ได้ไม่พี่
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
จำกัน
ไม่
ขอกอดผู้ชายตามที่สาธารณะเนี่ยระหว่างผู้หญิงที่ผอมกับผู้หญิงที่อ้วนเนี่ยอันไหนจะได้รับการตอบรับในการยอมกอดมากกว่ากันนะฮะสวัสดีครับผมพวกเรา ดี โอ เอ็ม ครับผมดำดอทดมครับผมเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าระหว่างผู้หญิงที่ผอมๆกับผู้หญิงที่อ้วนๆเนี่ยถ้าลองไปขอกอดผู้ชายตามที่สาธารณะเนี่ยอันไหนจะได้รับการตอบรับในการยอมกอดมากกว่ากันนะฮะโดยที่วันนี้เราจะมีคนสองคนครับคนเดิมๆเพิ่มเติมคือเปลี่ยนชุดใหม่นั่นเองครับตอนนี้ก็คือปิ๊งนะครับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือหุ่นที่ดีกว่าเดิมใช่ไหม
อ้าว
โอเคครับปิ๊งก็จะมารับบทเป็นคนผอม
อ่า
ส่วนหม่อมลูกปลาครับผมสวัสดีครับ ก็จะมารับบทเป็นคนอ้วนในวันนี้นะครับดูว่าใครจะได้รับการกอดมากกว่ากันโอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคครับสำหรับช่องเราก็ไม่มีสปอนเซอร์นะครับไม่ได้ hard sell อะไรแต่ผมแค่ถือไว้เฉยแหละ
กล่องเปล่ากล่องเปล่า
ใช่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BS ถือไว้เฉยครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์
อ่าถือ
โอเคก่อนไปชมก็ชอบกด Like ใช่กด Share ด้วยคุณแคร์อย่าลืมกด Like ครับ
Subscribe ค่ะ
Subscribe ได้เลยครับ
พี่คะ อ่า คุณคุณหน้าหนูไหม
ฮะ
คุณหน้าหนูไหมคะจะขอกอดได้ไหม ขอบคุณค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มันเป็นบทต้องแบบขอกอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยต่อบทให้ได้ไหมคะนิดเดียว ขอบคุณค่ะ ต้อง
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ นักแสดงอ่ะ แล้วมันมีบทต้องต่ออะไรอย่างเงี้ยจะขอต่อบทได้ไหมอะค่ะ
ได้นะครับ
บทบทอะไรนะ บทต้องขอกอดอะค่ะได้ไหม
เออว่าไง
แป๊บเดียวนิดเดียว
ได้ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอก่อน ค่ะ
แค่นี้
ค่ะค่ะ ขอกอดได้ไหมแป๊บเดียว แป๊บเดียวเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องคุณหน้าพี่ปะ คุณหน้าพี่ไหมขอกอดได้ไหม มามามา มาค่ะ อ่าเดี๋ยว ค่ะ ขอตอนนี้ขอค่ะขอบคุณค่ะ
Sorry.
Can I hug you?
No, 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 thanks.
คุณหน้าหนูไหมเอ่ย
ใช่นะฮะ
เป็นนักแสดงอะค่ะคุณหน้าไหมจะขอกอดได้ไหมคะ
ได้ให้พี่แสดงด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ แป๊บแป๊บเดียว
จะจะ
ตอนนี้เลย
จะไหวเลยครับ
พี่ยืนเฉยๆเลยเดี๋ยวปิ๊งขอกอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ใส่สารภูมิช่วยนะ <laughs> เอาดิครับเอาเลยครับ
ได้ เดี๋ยวขอกอดนะคะ
ครับ เออมีใครถ่ายรูปไหมฮะ
ค่ะ <laughs>
ฮะไม่มีเหรอฮะถ้าจะถ่ายรูปยังไงผมจะเอาไปเที่ยว
ไม่เลยครับ
อ๋อพอดีเป็นนักแสดงอะค่ะ
ครับ
แล้วมันมีบทต้องต่อแบบขอกอดจะขอกอดได้ไหม
ก่อนก่อนเลยใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อได้ได้โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงกอดก่อนเลย
ไม่พี่
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
ก่อนก่อนก่อน
ไม่ พี่ไม่ใช่
โทษนะคะถ่ายรายการอยู่
อะไรครับเนี่ย
ถ่ายรายการอยู่ทำทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
เฮ้ยพอดีผมถ่ายรายการอยู่ครับทำอะไรครับเนี่ย
ก็เขามาขอกอดผมอ่ะ
ไม่เขาขอกอดแป๊บเดียวครับเมื่อกี้เขาจะปล่อยแล้ว
เออ
โอ้ยนี่ไปไกลเลยไปไกลเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโทษค่ะโทษค่ะ ไม่เจอง่ายนะ ใจเย็นใจเย็นปล่อยเขา ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่คือแบบขอกอดเฉยๆแล้วเขาก็แบบกอดแบบไอ้นี่เลยไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะขอกล้องกล้องมาหน่อยกล้อง
ก็งั้นแหละเจอประจำ
อ๋อแต่โอเคใช่ไหมเนี่ยไม่อยากให้แบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
เออแค่แบบ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเพราะเมื่อกี้ไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่าน่ากลัวใช่
เออไม่เป็นไรเราเราก็มีโอกาสเจอคนแบบนี้เสมอแหละ
เออ
เอออย่างไงเมื่อกี้มันก็แบบ
เออแม่ง
ขออีกรอบขอกอดอีกรอบ
ไม่โหดมากจะต่อยดำด้วยนี่ใช่ปะ
เออไม่เป็นไรเราอาจจะเราเข้าไปขอเขาก่อนเองนะโอเคครับก็เดี๋ยวฉากถัดไปก็จะไปดูคนอ้วนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ
อืม
น้องจ๊ะ ถามอะไรหน่อยนะเปล่า
ครับ
พี่เป็นนักแสดงรุ่นเก่าพี่จะซ้อมขอน้องซ้อมต่อบทกอดได้ไหม
อ๋อตอนนี้ไม่สะดวกเลยครับพอดีไปธุระต่อ
โอเคไม่เป็นไรค่ะพี่คะ พี่คะ ไม่รู้คนไทยเปล่านะ
อ๋อเขาไม่ได้ยินทำเป็นไม่ได้ยินใช่ไหม
<laughs> เออ พ่อนะคะขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
โอเค
แปะนะคะขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ปฏิเสธค่ะ
โอ้อีกแล้วเหรอครับหมอ
ลุงคะ หนูเป็นนักแสดงรุ่นเก่าจะขอตอบได้ไหมคะ ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ พี่จะขอซ้อมบทกอดลูก
หมดแรง
บทกอดลูกอะจ้ะ
ก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้โหทุเรศมากมาก
เป็นไงบ้างคะเนี่ย
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าทุเรศ
โอ้
น้องจ๋าพี่เป็นดารารุ่นเก่าพี่ขอต่อบทบทกอดลูกได้ไหม
คืออะไร
ขอกอดลูกขอกอดขอบคุณค่ะ กอดลูก พี่เป็นดารารุ่นเก่า
อ๋อครับ
ได้ไหม
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับผมสำหรับผลลัพธ์ก็ตามนี้เลยครับผม ข้าวครับ โอเคเป็นไงบ้างฮะ
ก็ตอนแรกก็แบบเก่งๆนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบพอเจอคนตอนหลังไปนี่ไม่ไหวเลย
คือเขาเขาเขาแบบ
ก็ไม่ยอมปล่อยอ่ะมันก็เออมันก็
อ๋อมีบางอย่างเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับคลิปนี้โอเคแล้วทางหม่อมลูกปลาเป็นไงบ้างฮะ
เสียงตอบรับก็แย่นิดนึงอะค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยจะไอ้นี่กับเราเท่าไหร่
อืมเหมือนคนไม่ค่อยไม่ค่อยตอบรับดีเท่าไหร่ไม่ค่อยให้กอดใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมรูปร่างเนี่ยก็จะมีส่วนที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินเรามากขึ้นสำหรับผมเนี่ยก็อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตัดสินคนอื่นที่ภายนอกนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีดีแตกต่างกันมีดีกันที่คนละจุดนะครับผม
ใช่ แต่เราก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ปิ๊งมีผลิตภัณฑ์ดูแลความสวยแล้วก็หุ่นดีๆ
ค่ะ
ก็คือ BS ตัวนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้พี่ลูกปลาไปลองใช่ค่ะ
เอาไปสองกล่องเลยครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีค่ะ และใครที่อยากรู้ว่าถ้าพี่ลูกปลาไปลองแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็สามารถไปติดตามเพจที่ Facebook ด้านล่างได้เลยค่ะ BS นวัตกรรมนำความสวยค่ะ สามารถไปสั่งซื้อได้ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็คือราคาต่อกล่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ ซึ่งตัวนี้ปิ๊งบอกเลยว่าดีมากๆเลย เพราะปิ๊งเองเนี่ยก็เป็นนักแสดงแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา แต่ปิ๊งใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วย ก็ดีมากๆเลยค่ะ สามารถกินได้แล้วก็เห็นผลได้อย่างรวดเร็วค่ะ
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากช่องทางผลงานหน่อยดีกว่า
ปิงก็ฝากผลงานนะคะ ปิงก็เป็นนักแสดงอยู่ค่ะ ตอนนี้มีละครที่จบไปแล้วคือเรื่องพระสุพรรณมโนรานะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการเงินค่ะ ก็คือเป็น YouTube Money Pink ค่ะ ถ้าใครอยากได้ชุดสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ไปที่แบรนด์พินิสต้าได้เลยค่ะ อยู่ที่ ไอ จี ด้านล่างค่ะ
ลองติดตามดูนะคะว่าบาจะลงไปได้เท่าไหร่ที่เพจ
อืม
BS ค่ะ
โอเคตามนี้เลยนะครับผมก็สำหรับดมครับก็ฝากเหมือนกันครับมี TikTok แล้วนะฮะ TikTok ชื่อว่าดม Official แล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยคลิปใหม่ลงทุกวันอังคารและศุกร์ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ชอบกด Like ใช่กด Share ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด
Subscribe ค่ะ
Subscribe นะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
มาค่ะ
กด Like คลิปนี้ให้ครบสองแสนเหมือนเดิมครับเดี๋ยวทำต่อเลย
สองล้านเลย
เอาปิ๊งมาออกอีกทีนึง
อ่า
สองแสนสองแสนไลค์สองแสนไลค์